ครับสวัสดีสบายดีบันส่วนเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน เออทั้งไทยไทยลาวเบิดสุคนนั่นล่ะ อ่ามื้อนี้ก็สิมาเบิ่งรถไถ ไถดำแต่ว่าไถแห้งเพิ่นสิสูบน้ำมาใส่ แกนแกนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาไปย่างไปเบิ่งไกลๆแกนจนไถบ่เข้าเด้แต่ว่าเพิ่นสิสูบน้ำใส่เอา น้ำระยะเพิ่นสูบมานี่ห้วย ห้าร้อยเมตรพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย เออเพิ่นสูบมาใส่ ไถก็บ่เข้า โอ้ไถจนบ่เข้าเด้อพี่น้องเอ้ย อ่า ห้าศูนย์แต่ว่าไถบ่เข้าแต่ว่าอันสิสูบน้ำใส่เอา น่ะโอ้ยบ่เข้าขนาดเลย พูดฟังเสียงดังแกดแกดอยู่ เอ้ย แรงก็แรงคักเด้ปีนี้ เดือนหนึงแล้วบ่ทันตก ฟ้องขี้ไถพี่น้องไถบ่เลื่อนๆนี่นี่ขนาดห้าศูนย์เลยนี่ไถมันแก่นหลายเทิงหินแห่แน่ หันสีดำแล้วเฮ็ดจังไดมันจะเพิ่นอยากดำเออคนก็ได้เว้ามาแล้วก็ เออ โอ้รถนี่แห้งคักเลยล่ะฟังเสียงนี่โอ้ยคัก เออ แต่ว่าเจอดินแก่นดินดากแดงนี่มันบ่อยากเข้าแล้ว บ่แม่นว่าบ่อยากเข้าบ่เข้าอีหลี พูดน่ะ เพิ่นไปซ้ำห้อยเก่า โอ้ อันอยากดำซื่อๆได้เดียวนี่มัน หน้าเพิ่นหลายธง พูดน่ะ รถดินอยู่บูบๆอยู่พูดน่ะ บ่เข้าเลยแล้ว เขาบ่เลินๆนี่ รถเป๋ไปเป๋มาอยู่มันบ่เข้า <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโลดพูดน่ะ เป๋เป็นเป๋ มันแก่นหลายมันบ่เข้าติล่ะ หมวกก็บ่ใส่หัวจนแดงเบิดว่ามันหัวฝรั่ง พูดน่ะ รถเป๋เลย พอเลินๆนี่ได้เดียวนี่ อ้าว โอ้ยพูดน่ะบ่เข้าติพี่น้องเอ้ย สิดำได้บ่ล่ะบาดนี่มันแก่นให้ได้นี่ เทิงหินแห่พร้อม นำหลายๆเทื่อเอา ไปบอกมันแก่น บ่มันแก่นน่ะมันบ่เข้ามันแห้งแล้งหลายมันบ่บ่ตก โดนล่ะ กล้าก็ตายเบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย สูบน้ำใส่ก็เบิดหลายร้อยล่ะ หายำเข้าไป บ่สันดำบ่ได้ พูดนะ มันบ่เข้า หินแห่พร้อมดินดากอันนี้พร้อม พี่ผมเนี่ยบ่ทันดำดอกขาฝนโลด อ่าฟังมันก่อนใจเย็นๆว่าซั่น เออให้นี่มีน้ำน้อยนึงน้ำก็บ่เป็นน้ำหยังน้ำเป่งมาแล้ว เออเพิ่นได้มาพูนสายน่ะ อ่า เออ เออไผแน่ตัวนี้ ใครหนูบ่มีหม่องจมดอก หน้าแถวนี่มันดินดาก ไอ้แกนอยู่ มุดก็บ่ได้ไถได้ไถเอาแล้วก็เทื่อเดียวถ้าดำโลดไถคนเทื่อเดียวดำโลด แน่มีน้ำน้อยนึงตัวนี้โอ้ย ขึ้นก็ระวังได้ได้ขึ้นน่ะก็ได้ ซาฝุ่นแน่พี่น้องเอ้ย ซาฝุ่นบ่ได้เอาใบหน้าดันดินกวดโลด เออให้นี่น้ำเพิ่นมาแน่แล้วเพิ่นสูบลงมาใส่ โอ้ เพิ่นสิไถดำเพิ่น เอ่อตัวนี้ หดก็บ่ได้ไถดอกกูมื้อนี่ ไถอันนี้เอาโลดปั้นใส่กันโลด โอ้มันเฮ็ดงานสำบาย ย้ายฝุ่นกับใบดันดิน ย้ายโลด อ่า เพิ่นสูบน้ำมาแต่พูนไกลๆพุ่น เลยป่าไปอีกพุ่นในหนองน้ำ โอ้ เป็นสองสามร้อยเมตรพุ่นในเพิ่นสูบมานี่ไกลแห้ง คันบ่ว่าเลยนั่น คันมีน้ำก็ไถง่าย ไถดำเลยหดบ่มีไถเป็นหดแต่ว่าไถดำเลย อ่า ได้ก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ แหน่เด้อครับสวัสดีครับ